สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกๆคนนะคะ Channel แพรวาทาลอตวันนี้เรามาทำนายดวงชะตาของคุณในปี 2565 นะคะ ปีนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ งานเงินความรัก โดยภาพรวมของคุณในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งไหนดีๆเก็บเอาไป สิ่งไหนไม่ใช่หรือไม่ดีต่อใจให้วางทิ้งไว้นะคะ หากส่วนไหนเป็นประโยชน์กับคุณสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เริ่มต้นกันที่เรื่องการงานของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนู ขอบอกว่า เรื่องงานของคุณน่ะถึงขั้นที่แบบว่าดีนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะ Six of Swords Six of Wands นะคะ Nine of Pentacles King of Wands แล้วก็ Four of Wands นะคะ งานของคุณเริ่มมั่นคงมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ คุณมีเรื่องการวกนะคะวกกลับ ไปกลับมาในเรื่องงานเก่านะคะงานประจำหรือว่างานรองของคุณนะคะ งานรองนะคะ 6ไม้เท้าบางคนนะตัดสินใจนะจบงานเดิมแล้วเริ่มต้นงานใหม่ก็มีแนวทางที่ดีนะเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้คุณนะประสบความสำเร็จนะคะจากบางครั้งเนี่ยที่คุณตั้งใจทำไปนะคะหรือว่าอดทนทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย Nine of Pentacles นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ King of Wands นะคะเหมือนกับเป็นที่ยอมรับได้โอกาสนะคะหรือว่าได้โชคจากการงานมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะบางคนมีหน้าที่เพิ่มมีตำแหน่งเพิ่มนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะเพราะงานอาจจะต้องชุลมุนวุ่นวายมีอะไรมากมายที่ ให้คุณทำมากยิ่งขึ้นนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะในเรื่องของการเดินทางนะการเดินทางนะคะแล้วก็งานเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะแล้วก็ บุคคลนะงานบุคคลสาธารณะงานช่วยเหลือผู้อื่นนะคะบางส่วนเป็นงานที่เกี่ยวกับข้าราชการก็ได้นะคะ Page of Swords ใบนี้นะคะคุณยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจบางทีอาจจะทำอะไรหลายอย่างแล้วไม่สามารถที่จะ วางมือจากสิ่งไหนได้เลยนะบางทีเราคิดว่าตัวนี้งานตัวนี้ยังไปไม่ได้นะยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนก็อาจจะนิ่งไปก่อนแล้วกลับมาทำใหม่นะคะในส่วนอื่นคุณก็ทำงานอื่นเช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะที่ว่า งานมาได้เรื่อยๆนะคะแต่ความสำเร็จแต่สิ่งที่คุณหวังไว้อะยังไม่ได้ตามเป้าจึงทำให้คุณเนี่ยไม่อยากจะไปต่อไม่อยากจะทำต่อนะคะแต่ก็มีโอกาสที่แบบว่าอาจจะทำสลับกันไปนะคะยังคงไม่เลิกจากงานที่ตัวเองรักยังคงไม่เลิกจากงานที่เป็นงานหลักเป็นงานประจำที่เราจำเป็นต้องทำนะคะ เหมือนกับว่าจะเป็นปีที่คุณจะรู้ทิศทางแห่งความสำเร็จของคุณมากยิ่งขึ้น ว่าจะเป็นแนวไหนจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ Four of Wands ใบนี้นะคะ ประสบความสำเร็จเหลือเชื่อประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างบางคนนะขึ้นมาเป็นเจ้านายเป็น คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าในบางส่วนเนี่ยเป็นงานที่คุณต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ หากใครที่คุณทำงานเป็นหมู่คณะยังคงมีปัญหายังค้างคายังมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาที่มาพร้อมกับ ความสำเร็จอะยิ่งมีปัญหายิ่งทำให้คุณน่ะสามารถเดาทางออก ยิ่งทำให้คุณสามารถที่จะ ข้ามผ่านจุดนั้นแล้วไปสู่ความสำเร็จบางคนนะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน กับคนที่คุณต้องดูแลใส่ใจนะที่ทำงานอาจจะมีการมอบหมายงานให้มากยิ่งขึ้น หรือถ้าคุณจะต้องช่วยเหลือเพื่อนคุณในเรื่องงานนะคะ เหมือนกับว่ามีคนไว้วางใจให้คุณน่ะรับผิดชอบหน้าที่ที่สูงขึ้นหรือเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะต้องระวังในส่วนนี้แล้วก็เหมือนกับหลายคนนะคุณต้อง ทำงานไปด้วยแล้วหวาดระแวงไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะทำแล้วจะกระทบกับใคร หรือว่า ลูกน้องบริวารลูกจ้างนะคะที่คุณเหมือนจะต้องแบกภาระแล้วก็ใส่ใจเขานะคะ บางคนก็ปล่อยวางไม่ได้นะถึงขั้นแบบว่าเลิกกิจการไม่ได้ก็เพราะสงสารลูกน้องอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ ยังคงไปต่อนะ แต่ว่ามันยังเป็นหนทางที่คุณไปได้นะคะ เผลอๆเนี่ยคุณจะแบบรู้วิธีที่จะแก้ปัญหาจากอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ กลับไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าเนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในหลายๆคนนะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะสำหรับต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีธนูนะคะ ราศีธนูการเงินของคุณนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ในปี 2565 นี้นะ คุณได้ไพ่ Ten of Cups นะคะ Eight of Wands The Sun Four of Wands Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Star คุณจะมีเงินหมุนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ หลายคนมีโอกาสเรื่องการเงินมาจากทรัพย์สินมรดกที่ดินของบรรพบุรุษของคนในครอบครัวนะคะ Ten of Cups นะคะ หรือบางทีมีเรื่องการ ใช้เงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย หรือว่าบุตรธิดาอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องการใช้จ่าย แต่ว่าการเงินของคุณนะคะ ยังคงเป็นการเงินที่ได้มา มากเกือบเท่าตัวหรือเท่าๆกับที่คุณจะต้องจ่ายไปนะ บางคนนะคะ ถ้าคุณรู้จักใช้เงินนะ จัดสรรจัดการเป็นอย่างดี แล้วก็มีเรื่องการเก็บเงินน่ะ คุณสามารถที่จะมีการเงินน่ะที่ดีมากยิ่งขึ้นจากการเก็บนะคะ แล้วก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แนวโน้มว่าช่วงกลางปีนะคะ The Sun ใบนี้นะ เพื่อนๆอาจจะเจอกับโชคลาภ เรื่องการเงินนะคะ หรือว่าโอกาสเรื่องการเงินเข้ามาฟลุกๆทำให้คุณเนี่ยใช้จ่ายได้อย่างสบายนะคะ The Star กับ Four of Pentacles เนี่ยเพื่อนๆมีเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของ การแต่งงานนะคะ การแต่งงานการมั่นหมายอย่างที่บอกไปแล้ว หรือบางทีเป็นเรื่องการใช้เงินเกี่ยวกับ ความต้องการส่วนตัวนะคะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่นะที่สูงขึ้นมียศตำแหน่งหรือว่ามีคนนับหน้าถือตานะคะ คุณอาจจะใช้การเงินเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตานะคะ หน้าที่การงานหรือในส่วนของภาพพจน์ของตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย The Star นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ มีเรื่องการใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากนะ มีเรื่อง การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายตามความอำเภอใจของตัวเองนะคะ แต่ว่ายังมีการเงินที่ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับคุณในปีหน้านะคะ หลายคนมีเรื่องการ ลงทุนเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้กลับคืนนะ เป็นในส่วนที่มันคุ้มค่ากับที่คุณจะเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบอกว่า คุณจะต้องมั่นใจในเรื่องการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีแนวโน้มว่าถ้าอะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วนะคะ มั่นใจพอสมควรเนี่ย การเงินค่อนข้างจะเข้ามาในลักษณะนี้มากๆ บางคนเป็นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทรัพย์สินมรดกนะคะ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีรายรับกับรายจ่ายที่สมดุลกันมากๆเลย บางคนถ้ารู้จักเก็บอย่างที่บอกนะ คุณอาจจะมีเงินมากขึ้นในปี 2565 นะคะ มีทั้งขึ้นนะขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการใช้อย่างรวดเร็ว แล้วในปริมาณที่ค่อนข้างมาก มามากก็ใช้มากนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ในปี 65 นะ หลายๆคนนะความสำเร็จเรื่องการงานของคุณนะคะ โดดเด่นจึงทำให้เงินของคุณนะสะพัดนะ บางคนมีเรื่องธุรกิจการลงทุนที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จึงทำให้ สภาพคล่องเรื่องการเงินของคุณน่ะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีนะการเงินที่มาจากคนที่อายุน้อยกว่านะ หรือโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆความสำเร็จนี่รอคอยคุณอยู่ มันเป็นความหวังความฝันของคุณที่มันเป็นจริงนะคะ บางคนมีโชคเรื่องการเงินแบบฟลุกๆเข้ามาอย่างที่บอกนะคะ แต่ขอบอกว่าอาจจะในดวงชะตานี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ในปีหน้าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ เริ่มต้นที่ตัวตนของคุณก่อนนะคะ ไพ่เป็น Five of Swords นะคะ คุณอาจจะเสียความรู้สึกเสียใจหรือมีเรื่องที่มันอึดอัดใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามนะ Five of Swords นะที่นี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคนรักบ่อย หรือบางครั้งเป็นความไม่เข้าใจนะคะ เป็นความต้องการของแต่ละคนที่ยังไม่ลงตัวนะ บางคนอาจจะออกแนวสั่งมากเกินไป และอีกคนนึงอาจจะแนวแบบ อึดอัดนะคะ ต้องทำอะไรตามใจหรือบางครั้งเนี่ย ต้องเก็บความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่ให้คนรักของคุณนะคะ รู้สึกดีหรือ เก็บกดความรู้สึกเอาไว้นะคะ บางทีเป็นเรื่องการยอมกันหรือการ ที่เอาชนะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอยากเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะยอมได้ แต่อาจจะไม่ตลอดไปนะคะ บางคนมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มาจากคนอื่นนะคะ King of Pentacles นะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่ในนี้นะ บางคนนะคะ คุณกับคนรักอาจจะมีการวางแผนลงทุนเรื่องการเงินหรือ นะคะ การ ใช้จ่ายที่ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ครอบครัวมีเรื่องระวัง กันในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนคู่ของคุณนะคะ ในเรื่องการลงทุนเรื่องการงาน ในเรื่องการใช้ชีวิตของคุณมีคน support คุณนะคะ The Emperor นะคะ ตัวคุณเองหรือคนรักนะคะ เป็นทั้ง King of Pentacles แล้วก็ The Emperor นะคะ เพราะฉะนั้น Five of Swords เนี่ยต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะ คือความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะคะ ต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างมีความฉลาด มีความเก่งในแบบของตัวเองนะคะ เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ อาจจะต้องยอมกัน อาจจะต้องฟังกันให้มากขึ้นในปี 2565 นะคะ Knight Pentacles นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ เห็นไหมคะ ต่างคนต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวคุณเอง แล้วก็คนรักนะ ชาวราศีธนูนะคะ คุณมี เรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกันนะคะ หากเป็นคนที่มีครอบครัว หรือคนที่เพิ่งจะคบกันนะ คุณอาจจะมีการวางแผนเรื่องการเงิน ในเรื่องการแต่งงานนะคะ หรือว่าเป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ ช่วยเหลือเกื้อกูล ในเรื่องการเงินนะคะ ต่างคนต่างมี ต่างคนต่างเก็บคนละกระเป๋าก็จริง แต่เมื่อใครคนใดคนหนึ่งที่มีปัญหานะคะ คุณเหมือนกับว่าช่วยเหลือจุนเจือกันได้เสมอเลยนะคะ และความรักของคุณสองคนก็เป็นไปในลักษณะที่ ถึงแม้จะมีอีโก้อยู่ในเนี้ย แต่ว่ามันมี Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles อะ คือมันมีการให้อภัยกันเสมอเลยนะคะ ทั้งคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ มีการยกโทษนะ มีการให้อภัยกันเสมอเลย ความรักของคุณจึงยังเป็นความรักที่ นะคะ ยังคงมั่นคงนะ ชาวราศีธนู แถวสอนคืออะไร จะมองนะคะ มองปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะเป็นปัญหาที่สามารถวินิจฉัยได้แก้ไขได้เสมอนะคะ ใช้หลักเหตุผลซึ่งกันและกัน แล้วก็การให้อภัยนะคะ หลายคนที่มีคนรักนะ คุณอาจจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออาจจะเป็นคู่ทะเลาะคู่ระหองระแหงนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้วิธีในเรื่องของ Seven of Swords นะ แล้วก็ Tower นะคะ อาจจะหนีกัน หนีจบนะ จบในเรื่องปัญหาหนีกันไปนะคะ ต่างคน ต่างหลบไปอยู่ในมุมของตัวเอง จึงทำให้ปัญหาที่คุณไม่สบายใจหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เป็นไปในทิศทางที่อาจจะเงียบ อาจจะสงบ หรืออาจจะซาลงไปเองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีคู่คนที่เป็นคนโสดนะคะ มองว่าคุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดมาเป็นเวลานานแล้วนะ หรือบางคนคุณอาจจะยัง เจอคู่ เจอคนคุยนะคะ ที่ลักษณะคล้ายๆ ตัวตนของคุณอะเหมือนกระจกเงาอะชาวราศีธนูนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมี เรื่องการให้อภัยกันอยู่ในนั้นน่ะ แต่คุณก็ท้อแล้วอยากจะไป ในความสัมพันธ์นี้อยากจะจบความสัมพันธ์สักทีนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันยังคงเป็น Tower ที่แบบ มันยังแก้ไขปัญหาได้นะคะ เพราะว่ามันมี Page of Swords นะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะกลับมาแบบ มีความมั่นคง มีความรู้สึกดีๆให้กันเสมอเลยนะคะ ครอบครัวของคุณหรือว่าคนคุยของคุณ เนื้อคู่ของคุณ หรือคนที่คุณคบอยู่นะคะ ใต้สำรับเป็น 9 ไม้เท้านะคะ ยังคงเป็นความรักที่ยังคงไปต่อกันได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ คุณและเขานะ อึดอัดไม่สบายใจ แล้วมีเรื่องวิตกกังวล มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างหนีนะ หนีไปหลบในมุมของตัวเองนะคะ แล้วก็หาวิธีแก้ไข หาแนวทางร่วมกันนะคะ ส่วนใหญ่จะแบบ เหมือนจะจบแล้วแบบไม่จบอะ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เสมอนะคะ บางครั้งเนี่ยการทะเลาะกันหรือการ ที่คุณใช้หลักเหตุผลร่วมกันเนี่ยทำให้คุณเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในครอบครัว บางคนนะคะ ปี 65 คุณอาจจะตัดสินใจแต่งงาน ตัดสินใจมีครอบครัวมีบุตรนะคะ มีลูกเพิ่มขึ้นหรือมี พันธสัญญาทางใจค่ะในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของความมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น คนคุยตัวเลือกนะคะ หรือว่าคนที่มีคู่นะคะ อาจจะอยู่กันแบบรักรักเลิกเลิกนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงนะคะสำหรับการทำนายวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณ FC ชาวราศีธนูทุกๆคนนะคะ